วันนี้แบ่งปันคุณ วิธีดูร้านแลกเงินทำเงินจากดอลลาร์ได้ไงนะครับ ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนคอร์ส ยู เอส อี ที นะครับ ที่ผมจะเปิดในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เจาะลึกเกี่ยวกับดอลลาร์โดยตรง และทองคำนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นลึกมากนะครับ ที่จะสอนให้คุณได้เข้าใจเกี่ยวกับระบบของดอลลาร์และก็ทองคำนะครับ มาดูนะครับ ว่าร้านแลกเงินทำเงินจากดอลลาร์ได้ไงนะครับ ผมให้คุณโหลดแอป สาม แอปมาดูนะครับ ใครที่ตามผมมานะครับ ส้มเขียวน้ำเงิน คุณโหลดมาเทียบดูสามเรทนะครับ ซื้อกับขาย ซื้อกับขาย แล้วจากนั้นคุณโหลดแอปของธนาคาร ที่เขาเปิดทำการซื้อขายหรือเทรดทองคำเป็นดอลลาร์นะครับ คุณไปกดคำว่าซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ จากบาทเป็นดอลนะนะครับ แล้วจากดอลเป็นบาท แล้วคุณมาเทียบดู คุณจะเห็นราคาที่แท้จริงนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า อ๋อ ร้านแลกเงินทำเงินอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันมีบางช่วงที่เงินจริงๆอ่ะมันขึ้นไปอ่ะ แต่ร้านแลกเงินไม่ขึ้นนะครับ เพราะร้านแลกเงิน เขาก็ค้าเงิน เขาก็ทำกำไรนะครับ เพราะคุณอย่าลืมนะครับ ปลายทางของร้านแลกเงิน อันนี้ผมอาจจะไม่เจาะจงทั้งหมดนะครับ ปลายทางของร้านแลกเงินคือธนาคารนะครับ เพราะถ้าคุณโหลดแอปอย่างที่ผมบอกมา คุณจะรู้เลยว่าอ๋อที่แท้ร้านแลกเงินเขาถ้าเขาขายไม่หมด หรือเขากลัวติดมือนาน เขาต้องไปที่แบงค์นะครับ คุณจะเห็นว่าอ๋อถ้าร้านแลกเงิน ซื้อมาเท่านี้ขายไม่หมด สุดท้ายไปแบงค์ เพราะแบงค์เขาจะเหลือช่องแก็ปให้กับร้านแลกเงินนะครับ คุณเห็นเลย คุณโหลดมาคุณเข้าใจเลยว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แบ่งปันแค่นี้ครับ คุณลองไปพิจารณาดู แต่ถ้าใครต้องการลงลึกรายละเอียดนี้นะครับ เจอกัน ยี่สิบห้า มกรานี้ ยู เอส อี ที นะครับ ผมจะสอนเรื่องการเอาชนะดอลลาร์ และวิธีการมองดอลลาร์รวมถึงจังหวะของดอลลาร์นะครับ ว่าในทิศทางไหนนะครับ ที่คุณควรจะเข้าหรือจะออก หรือช่วงไหนที่ควรจะพักไว้ หรือช่วงไหนควรจะไปทอง โอเคนะครับ แบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ